กราบสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะครับก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอย่าลืมไปกด subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกราบผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพูดถึงเรื่องราวของแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับขณะนี้นะครับดาวเด่นดาวดังสายเชือดของแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับได้ถูกจับกุมตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากมาหลอกลวงนะครับแพทย์หญิงท่านหนึ่งได้เงินไปเป็นร้อยร้อยล้านเพื่อนๆฟังไม่ผิดนะครับเคสที่ถูกหลอกลวงนะครับที่เป็นแพทย์หญิงสูญเงินไปประมาณร้อยกว่าล้านเลยทีเดียวนะครับทีนี้หลังจากเขาถูกจับกุมเขาก็ได้เปิดเผยถึงเส้นทางดาวเด่นดาวดังของแก๊งคอลเซ็นเตอร์รวมถึงขบวนการการหลอกลวงผมมองว่ามันเป็นประโยชน์พอสมควรก็เลยจะนำเรื่องราวนี้มาสรุปให้เพื่อนๆฟังมาติดตามรับชมรับฟังในคลิปนี้กันเลยครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับต้องพาไปที่จุดเริ่มต้นนะครับเมื่อวันที่หกตุลานะครับมีแพทย์หญิงท่านหนึ่งเป็นอดีตผอ.การแพทย์ของจังหวัดชุมพรได้ออกมาแจ้งความร้องทุกข์บอกว่าถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกลวงเงินนะครับเป็นร้อยร้อยล้านสร้างความตื่นตระหนกให้กับผู้คนในสังคมที่ได้รับรู้ข่าวสารเราเคยได้ยินแต่ว่าถูกหลอกกันห้าล้านหกล้านถูกหลอกกันหลักแสนหลักหมื่นแต่อันนี้คือเงินร้อยร้อยล้านเพื่อนๆฟังไม่ผิดย้ำอีกทีว่าเป็นร้อยล้านโดยเธอให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจกับสื่อมวลชนว่าในวันที่ยี่สิบห้านะครับช่วงกลางวันนะครับได้มีพนักงานขนส่งโทรมาหาลูกสาวของเธอนะครับบอกว่ามีพัสดุชิ้นหนึ่งนะครับระบุผู้ส่งเป็นลูกสาวเธอแล้วในกล่องพัสดุชิ้นนี้นะครับมีสิ่งผิดกฎหมายดังนั้นพัสดุชิ้นนี้ก็เลยถูกตรวจสอบแล้วก็ถูกนำไปส่งให้สภ.เมืองเชียงรายหลังจากนั้นนะครับมีการแอดไลน์เธอมานะครับแล้วก็อ้างตัวว่าเป็นนะครับร้อยเวรอยู่ที่สภ.เชียงรายนะครับแล้วก็มีการพูดคุยกับเธอว่าขณะนี้นะครับเจ้าหน้าที่ได้ทำการตรวจสอบพัสดุชิ้นนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วมันมีสิ่งผิดกฎหมายจริงๆนะครับคนที่ส่งคือเธอนั่นเองหลังจากที่ลูกสาวของแพทย์หญิงท่านนี้นะครับได้รับข้อมูลจากร้อยเวรก็รู้สึกกังวลเป็นอย่างมากเธอกำลังจะตกเป็นผู้ต้องหาเธอกำลังจะถูกจับกุมกำลังจะถูกดำเนินคดีนะครับไม่นานนักนะครับก็มีบุคคลคนหนึ่งติดต่อเข้ามาในไลน์อ้างว่าเป็นผู้กำกับสภ.เมืองเชียงรายแล้วก็เสนอทางออกให้เธอโดยบอกว่าถ้าไม่อยากถูกจับกุมถ้าไม่อยากถูกดำเนินคดี ก็ต้องแสดงความบริสุทธิ์ใจโดยการโอนเงินในบัญชีนะครับเพื่อนำไปตรวจสอบเพื่อไปไล่ดูเส้นทางการเงินนะครับหากไม่มีอะไรผิดปกติ ทางผู้กำกับท่านนี้นะครับก็จะโอนเงินคืนให้เธอก็เลยนำเรื่องนี้นะครับมาปรึกษากับมารดาเพราะเธอเชื่อว่าเธอกำลังจะตกเป็นผู้ต้องหาจริงๆเธอกำลังจะถูกดำเนินคดีจริงๆนะครับทางมารดาของเธอก็ได้ปรึกษากับเธอแล้วก็ยอมทำตามที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์บอกทุกอย่างนั่นก็คือการโอนเงินนะครับจากบัญชีธนาคารรวมทั้งหมดนะครับสี่บัญชีใช้ระยะเวลาโอนประมาณสี่วันเงินทั้งหมดที่ถูกโอนออกไปก็คือหนึ่งร้อยกับหนึ่งล้านบาทมันมีเศษจำนวนอีกไม่น้อยนะครับแต่ผมพูดเป็นตัวเลขกลมๆให้เพื่อนๆเข้าใจแล้วกันว่าประมาณหนึ่งร้อยล้านบาท โอนออกจากบัญชีเธอไปให้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลังจากที่เธอโอนเงินจนเกลี้ยงบัญชีแล้วนะครับปรากฏว่าทุกอย่างหายไปหมดเลยเธอเริ่มตาสว่างเธอเริ่มมองภาพออกว่านี่คือการหลอกลวงเธอก็เลยได้เข้ามาแจ้งความในวันที่หกตุลาคมทีนี้นะครับเมื่อเรื่องนี้นะครับมันกลายเป็นข่าวโด่งดังนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมานะครับเพื่อบูรณาการเพื่อที่จะกำจัดแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในวันที่สิบเจ็ดตุลาคมนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจไทยเนี่ยได้ประสานไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับที่กัมพูชาที่ปอยเปตนะครับเพื่อที่จะเข้าทลายแก๊งคอลเซ็นเตอร์พอไปถึงนะครับยังจุดหมายปลายทางพอข้ามไปยังกัมพูชาปรากฏว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับได้เปิดหนีหายไปอาดลาดแล้วนะครับไม่อยู่แล้วนะครับเนื่องจากว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์มีการรู้ล่วงหน้าแล้วว่าตำรวจไทยกำลังจะเข้าไปปราบปรามพอเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับไม่สามารถจับกุมตัวผู้ต้องหาได้ไม่สามารถนะครับจับตัวการได้เจ้าหน้าที่ตำรวจไทยก็ไม่ได้ลดละความพยายามแต่อย่างใดนะครับสืบเชิงลึกนะครับเพื่อหาคนที่เข้าไปร่วมในขบวนการนายทุนเป็นคนไต้หวันก็จริงนะครับแต่คนที่อยู่ในขบวนการคนที่เป็นพนักงานส่วนมากเป็นคนไทยและแล้วนะครับในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมเขาก็สามารถไปจับกุมตัวนะครับเบียร์ ชนวิชาอายุ สามสิบสอง ปีเป็นชาวจังหวัดสมุทรสาครคนนี้แหละครับที่อ้างตัวว่าเป็นผู้กำกับสภ.เมืองเชียงรายหรือที่เขาเรียกกันว่ามือเชือดเป็นคนสุดท้ายนะครับที่จะจบงานในขบวนการของแก๊งคอลเซ็นเตอร์มักจะอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงเป็นผู้กำกับบ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐนะครับในหน่วยงานต่างๆในระดับสูงๆระดับสั่งการลักษณะจะเป็นแบบนี้เลยนะครับสำหรับเบียร์นะครับชนวิชาผมจะเล่าที่มาที่ไปของเขานะครับถือว่าเป็นอัจฉริยะในสายมืดสายโกงเลยนะครับเขาเริ่มต้นด้วยการนะครับไปหางานนะครับในเพจต่างๆแล้วเขาได้งานนะครับเป็นแอดมินเว็บพนันช่วงประมาณเดือนพฤศจิกายนนะครับปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีการติดต่อนะครับกับเว็บพนันแล้วบอกว่าให้ไปเป็นแอดมินเว็บพนันแต่ต้องเดินทางข้ามไปยังปอยเปตกัมพูชาการเดินทางนะครับไม่ได้เดินทางออกไปแบบถูกกฎหมายนะครับต้องไปตามเส้นทางธรรมชาติต้องลัดป่าลัดเขาไปพอเขาข้ามไปยังกัมพูชาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเขาก็เริ่มงานด้วยการเป็นแอดมินเพจเว็บพนันหลังจากที่เขาทำงานเป็นแอดมินเว็บพนันได้ประมาณ สองถึงสาม เดือนนะครับช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเขาก็ได้ขยับตำแหน่งนะครับเข้ามาร่วมงานในแก๊งคอลเซ็นเตอร์ตอนแรกเลยนะครับเบียร์ทำหน้าที่อยู่ในแก๊งคอลเซ็นเตอร์เป็นเพียงสายหนึ่งเท่านั้นนะครับเป็นตัวชงทำหน้าที่คอยโทรไปบอกเหยื่อว่าขณะนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่นะครับขนส่งได้ตรวจสอบพัสดุปรากฏว่าพัสดุนะครับมีสิ่งของผิดกฎหมายชื่อคนส่งก็คือคุณนั่นเองอ้างว่าพบพัสดุผิดกฎหมายแล้วเหยื่อเป็นคนส่งมานี่ก็คือหน้าที่แรกๆของเบียร์นะครับหลังจากเบียร์ทำหน้าที่ได้สักระยะหนึ่งปรากฏว่านายทุนเห็นแววของความเป็นคนโกงของความเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ฉายแววมาตั้งแต่ไกลนายทุนก็เลยให้เบียร์ขยับนะครับเป็นสายสองสายสองเนี่ยต้องใช้หลักจิตวิทยาค่อนข้างสูงนะครับเพราะจะทำหน้าที่เชื่อมระหว่างสายหนึ่งกับสายสามและสายสองต้องอ้างตัวว่าเป็นร้อยเวรเจ้าของคดี ต้องทำให้เหยื่อเชื่อว่ากำลังจะถูกจับกุมกำลังจะถูกดำเนินคดีเหยื่อมีความผิดจริงๆเบียร์ก็ทำหน้าที่นี้ได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่องโทรไปหาใครคนนั้นก็เชื่อว่ากำลังจะถูกจับกุมกำลังจะถูกดำเนินคดีจริงๆทางหัวหน้าแก๊งคอเซ็นเตอร์ที่เป็นนายทุนชาวไต้หวันมองดูแล้วว่าคนอย่างเบียร์ไม่ควรหยุดอยู่แค่ตรงนี้ควรได้รับหน้าที่ที่มันยิ่งใหญ่กว่านี้คนคนนี้หยุดแค่สายสองไม่ได้เขาต้อง up level เป็นตัวท็อปเป็นสายเชือด ในที่สุดนะครับเบียร์ก็ได้ทำหน้าที่เป็นสายเชือดสายนี้ต้องใช้หลักจิตวิทยาขั้นสูงสุดเพราะอะไรครับเพราะต้องอ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงเป็นผู้กำกับเป็นสารวัตรประจำสถานีตำรวจ น้ำเสียงถ้อยคำหรือว่าคำพูดต่างๆมันต้องสมกับเป็นนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่และที่สำคัญต้องทำให้เหยื่อเชื่อใจถึงขนาดโอนเงินออกจากบัญชีมาให้ทำยังไงก็ได้นะครับให้เหยื่อมองว่าเราคือที่ปลอดภัยเราสามารถช่วยเหลือเขาได้ในทุกๆด้านนี่คือสิ่งที่เบียร์ต้องทำตอนที่มาเป็นสายสามนั่นเองและเบียร์ก็ทำได้ดีดีถึงขนาดว่าได้รับการแต่งตั้งเป็นดาวเด่นดาวดังประจำแก๊งคอเซ็นเตอร์ จบได้ทุกงานถ้ามาถึงมือเบียร์เงินเดือนของแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับจะได้ประมาณ สองหมื่น บาทหลังจากนั้นก็จะ up ขึ้นเมื่อมีผลงานเมื่อทำได้สักระยะหนึ่งจะได้เงินเดือนประมาณ สามหมื่น บาทแล้วถ้าหลอกสำเร็จจะมีค่าคอมให้อีกร้อยละสามบาทพูดง่ายๆก็คือหลอกได้หนึ่งร้อยก็จะได้เปอร์เซ็นต์สามบาทนั่นเองโดยผลงานหลักๆของเบียร์นะครับที่ประจักษ์แก่สายตาแก๊งคอลเซ็นเตอร์นั่นก็คือนะครับช่วงเดือนเมษายนนะครับเขาได้ไปหลอกครูเกษียณท่านหนึ่งนะครับได้เงินมาสิบเอ็ดล้านบาทตรงนั้นเองเขาได้ค่าคอม สามแสน บาท ต่อมานะครับช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับเขาได้ไปหลอกนักลงทุนท่านหนึ่งได้เงินมาสี่สิบเอ็ดล้านบาทแล้วเขาก็ได้ค่าคอมไปหนึ่งล้านห้าแสนบาทและเคสที่หนักที่สุดก่อนเขาจะหนีเตลิดเปิดเปิงเนื่องจากว่าเป็นการตุ๋นครั้งใหญ่เป็นการหลอกครั้งใหญ่นั่นก็คือช่วงเดือนกันยายนที่เขาหลอกแพทย์หญิง แล้วก็ได้เงินไปเป็นร้อยร้อยล้าน ทีนี้นะครับพอแก๊งเขาถูกทลายนะครับเขาก็ได้หลบหนีเข้ามายังเมืองไทยเข้ามายังบ้านเกิดเมืองนอนเงินที่ได้จากค่าคอมนะครับบางส่วนเขานำไปปลูกบ้านแบ่งให้พ่อให้แม่ใช้ซื้อทองซื้อของใช้หรูๆนะครับแล้วในวันที่ ยี่สิบแปด นะครับเขาขับรถชิวๆกะว่าจะไปเที่ยวต่างจังหวัด ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่สืบเชิงลึกจึงรู้ว่าเขาเนี่ยมีส่วนเกี่ยวดองหนองยุ่งกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์เจ้าหน้าที่นะครับก็เลยสะกดรอยตามเขาแล้วก็ไปรวบตัวเขาได้ที่บริเวณลานจอดรถนะครับร้านเค้กบ้านสวนนะครับเป็นขาเข้าสระบุรีนะครับตั้งอยู่ที่ตำบลนะครับสนับทึก อำเภอวังน้อยจังหวัดอยุธยาในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมเมื่อไม่กี่วันนี่เองนะครับนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่ผมนำมาสรุปให้เพื่อนๆฟังเกี่ยวกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับนำไปเป็นอุทาหรณ์สอนใจก็ได้หรือนำไปบอกลูกบอกหลานนะครับเกี่ยวกับวิธีการหลอกลวงของแก๊งคอลเซ็นเตอร์เราจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อสุดท้ายนี้นะครับหากเรื่องนี้นะครับมีข้อมูลส่วนใดส่วนหนึ่งผิดพลาดประการใดไปต้องกราบขออภัยเพื่อนๆไว้ณที่นี้ด้วยอย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกระผมด้วยนะครับขอบคุณมากมายจากใจจริงช่อง Hello Test ขอบคุณครับผม